วันนี้เสี่ยบอมปิดคันนาครับ คันนาประมาณ 1 เมตร 1 เมตร ประ มาณ 1 เมตร 20 นะครับ ฝั่งนู้นก็ธรรมดา คันนาเล็กๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป๊ายันแม็คโคด่วนครับ คือเสี่ยบอมต้องไปเปลี่ยนมุมขุดมาจากนู้นละมั้ง เสี่ยบอมระวังตูดข้างหลังเด้อ บอม เอ้ย ขยับออกข้างวะ เออ รถมันอยู่ข้าง เดี๋ยวก็ตูดพังหมดหรอก ลาดเพราะอันนี้ยวดได้ลวกในบ้านอะต้องลุบ อันนี้พอบ้านต้องยวดได้ที่ลวกนอนติด ปีเพลา
<laughs> ได้คุยออก
เออ ได้คุยหมดเลย
นี่คือឆ្នាំแล้วผมจะรอ
ว่า
មានอินทรีย์วัตถุ
ว่า
ได้เป็นមានอินทรีย์วัตถุ
อันนี้ก็น่าจะลอกกิโลเกินในมือเติม
បាទ ลอกរួចហើយ យកនេះមកលុប
បាទ យកអានេះមកលុប
មិនមែនធម្មតាទេ
យកដី
មិនជាលុបធម្មតាទេ
យកដីលក់យ៉ាមកលុប
បាទ វាយរាคาថោ
បាទ នេះវាយរាคาថោ បាទ ចាស់អរ បានអាខាដីអានេះរួច បាក់មកទិញអាដីលុបមកនេះ
តែខ្ញុំអត់មានស្ដី មានតែរថថៃមួយទេ បានមួយຄັន 60 បាត 70 បាត
បាទ
សប្បាយសប្បាយ
បានទាំងចុះទាំងឡើង
ណា อะไรกี่ไรแต่รถตามรถ
បាទ
ขี่รถ
พี่ใหญ่มาแล้วนั่น พี่ใหญ่เอารถมาทำอะไรนั่น เสี่ยบอมปิดคันนานี่ แปลเลย
แน่นอน ปิดคันนา เขาจะทำรั้ว
งาม เดี๋ยวไป ดูเจ้าคันแรงของ พี่ชาย อันนี้ก็ คันนาครับ สวยครับ ช่วงนี้นี่งานเรา เต็มอิดเลย แต่สีอาร์มนี่รู้สึกว่า จะเข้มกว่า จะออกแดงกว่าตัวรถนิดหน่อย แต่มันก็คล้ายกันนะครับ เสี่ยบอมบอกว่าเอาใหม่ทั้งคันเลยบ่ เออ เอาแค่อาร์มก่อน งานแท้เลยเสี่ยบอม ยอด ยอด บ่มีอะไร โอ้ แข็งไหม ครับ อย่างแข็งเลย เออ ดินเหนียวครับ เป็นดินถม ตอนนี้เรามาอยู่บริบท ตามท้องทุ่งนา เย็นๆ เนี่ย โอ้ บรรยากาศนี่เย็นสบายเลย เสี่ยบอมปิดรอบแล้ว นานี่เกือบไร่นะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามนะครับ ป๊ายันแม็คโคด่วนครับ สวัสดีครับ